อายุสามสิบสามปีป่วยเป็นโรคปวดท้องโลหิตจางทำงานไม่ไหวมาสี่ปีนางคงพรานเนื้อต้องทำงานหาเลี้ยงสามีขอสมัครเป็นสมาชิกทอผ้าโถ ไม่เป็นไรจ้ะเนี่ยได้พบกันแล้ววันเนี้ย รับนางคง พรานเนื้อ นั่นจันทรเหรอจ๊ะ
จันทพร
จันทพร มามา สมัครเป็นสมาชิกทอผ้าเถอะนะ ได้มีเงิน
นามสกุลอะไร นามสกุลอะไรจ๊ะ
สามีชื่ออะไรจ๊ะ
นายเริ่ม นายเริ่ม
ในเริ่ม แล้วปลูกมันขายเอ๊ะปลูกมันนี่ พอมีกินไหมจ๊ะพอกินนะ
ไม่พอ
ไม่พอลูกห้านี่ไม่พอ
พอ
แล้วสามีไปรับจ้างหรือเปล่า
ไปรับจ้าง เงียบขนมให้ขนมบอกขนม บอกว่ากินขนมอ่ะขนมอ่ะขนมไม่ไหนเงียบอ่ะเร็ว
เกาะแม่
เร็ว
นี่จ๊ะทำขวัญปู่นะ คอยเก็บไว้ให้ด้วยนะหลายนะ
กูนั่นแหละ
เงินหลายนะ นี่ของนางเกลี้ยงเป็นค่าสมาชิกทอผ้าไหม นี่ก็หลายนะ นะไม่จนแล้ว